จากที่ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินทั้ง สี่ คนจากแกรมมี่โกลด์ไม่ว่าจะเป็นน้องกีต้าร์นิภาพร น้องแอ้มชลธิชา น้องขิมพิชาพร และน้องปีใหม่ เยาวภานะครับ ซึ่งทั้ง สี่ คนนะครับ ได้ไปออกรายการดวลเพลงชิงทุน ในเทปนี้นะครับ ก็จะมีความพิเศษมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ที่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ จะต้องไม่พลาดกันเลยทีเดียว จากภาพล่าสุดนะครับที่คุณผู้ชมเห็น นั่นก็คือสี่สาวในรายการดวลเพลงชิงทุน และคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพความน่ารักทั้ง สี่ คนนะครับ และรับรองว่าโปรเจกต์นี้ที่อยู่ในรายการดวลเพลงชิงทุน ที่คุณผู้ชมรอชมอยู่ โดยจะเป็นโปรเจกต์สำคัญ และผมก็เชื่อว่าทั้ง สี่ คน สี่สาวดวลเพลงชิงทุน ที่คุณผู้ชมตั้งหน้าตั้งตารอคอย ผลงานของทั้ง สี่ คน อยากเห็นเทปนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม ติดตามไว้เลยในรายการดวลเพลงชิงทุน และอีกช่องทางนั่นก็คือแกรมมี่โกลด์นะครับ รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม รอติดตามชมกันไว้เลย และจะมีภาพความน่ารักที่น้องกีตาร์ได้อัปเดต ภาพสี่สาวใน เฟซบุ๊ก กีต้าร์นิภาพรล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และน้องกีตาร์ได้อัปเดตภาพ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมกันแล้ว จะเป็นภาพน้องกีตาร์กับน้องแอมนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ภาพที่น้องกีตาร์กับน้องแอมนะครับ เดินไปหาครูสลา โดยน้องกีตาร์นะครับ ได้ระบุข้อความว่าไหว้ครูก่อนเข้ารายการ และครูสลานะครับ ได้สอบถามลูกศิษย์และชื่นชมอีกด้วยนะครับ โดยครูสลาท่านชมว่าวันนี้ร้องเพลงดี และรุ้นเพลงกีตาร์ให้ดัง และครูสลายังบอกอีกว่ากำลังหาเพลงให้อยู่ นั่นก็คือคำพูดจากครูสลานะครับ ที่ได้พูดกับลูกศิษย์ทั้งสองคน และอีกอย่างก็คือ อาจจะมีข่าวดีจากน้องแอมเร็วๆนี้นะครับสำหรับผลงานเพลงใหม่ของน้องแอมที่ครูสลาบอกว่ากำลังหาเพลงใหม่ให้อยู่ และนี่ก็คือใจความสำคัญที่ครูสลาได้พูดไว้ในรายการดวลเพลงชิงทุนล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ที่น้องกีตาร์ได้บันทึกภาพให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมกันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูข่าวดีจากน้องกีตาร์กันต่อ หลังจากที่ปล่อยเพลงใหม่ไปล่าสุด และเพลงนี้นะครับก็ยังมาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่มาในเพลงบ่มีม่องยืน น้องก็สิถอย และเพลงนี้บอกได้เลยนะครับ ว่าเพราะมากเลยทีเดียว และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมได้แล้วที่ช่อง YouTube ของ Grammy Gold แล้วคุณผู้ชมจะชอบเพลงนี้นะครับคุณผู้ชม เพราะมากเลยทีเดียวนะครับ เข้าไปชมกันเยอะๆนะครับ เรามาอัปเดตยอดวิวล่าสุดในตอนนี้นะครับทะลุ หนึ่งแสน วิวแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่เพิ่งปล่อยไปหมาดๆนะครับ และยังคงติด สิบ อันดับเพลงดังในลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ ในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ และเพลงของน้องกีต้าร์นิภาพรติดอยู่ในอันดับที่ แปด ในสัปดาห์นี้นะครับ และนี่ก็คือความปังล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพร และต่อมานะครับ เรามาดูความปังในอีกช่องทาง ในลูกทุ่งออนไลน์ เพลงใหม่มาแรงในสัปดาห์นะครับ เริ่มจากอันดับที่สาม นั่นก็คือเพลงของน้องกีต้าร์นิภาพร บ่มีมั่งยืน น้องก็สิถอย จากกีต้าร์นิภาพร สังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับ ก็ยังคงติดอยู่ในอันดับที่สาม ในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับอันดับที่สอง ก็จะเป็นเพลงคาวาอี้อีลีเดอร์ จากยูกิไหทองคำ อันดับหนึ่งก็คือเสมือนดวงใจ การทัศนะร้องคู่กันนภัทรนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดจากวงการลูกทุ่งที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ